นี่นะครับก็มีฮีโร่ที่มีชื่อว่า และนี่คือฮีโร่ที่มีชื่อว่า Charlotte นั่นเองนะครับนี่รูปแบบการเปิดตัวจะเป็นแบบนี้เลยนะครับแอบแอบคล้ายๆฟอร์เลยนะทุกคนแบบแนวการแบบดาบถือดงถือดาบอะไรเงี้ยน่าจะมาจาก เนื้อเรื่องเดียวกันหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะแต่ว่าทรงนี่คล้ายๆกันเลยทุกคนแต่ว่าอีก
สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ไอ ดี เกม ROV มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ไอ ดี ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน
ตุ่นมากับพอยต์เปิดช่องทางการเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิต
สุด
สุดปังเหมือนแจก
ถูก
ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม ROV ใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็จะสามารถเติมเกม ถูกเหมือนแจก ไวเหมือนติดจรวด ได้ที่เว็บไซต์ หรือใน LINE เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารหรือกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมากับพอยต์ได้เลย
เอาละครับต้องขอสวัสดียามเช้าทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวฮีโร่ใหม่ที่จะเข้าไทยในไม่กี่วันนี้นะครับ ที่มีชื่อว่า Charlotte นั่นเองนะครับซึ่งว่าฮีโร่นี้นะครับมีเอฟเฟกต์ skill เป็นยังไงนะครับคร่าวๆวันนี้ ที เอ็ม ซี มีคำตอบนะครับ โอเคเรามาดูสำหรับรูปแบบการทำกิจกรรมกันเลยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับจะเป็นรูปแบบของการทำ quest ตั้งแบบ login รายวันนะครับแล้วก็เข้าร่วมโหมด ห้า ห้า หรือว่าจะอันดับนะครับหนึ่งครั้งนะครับเป็นการสะสมแต้มนะวันหนึ่งได้ สิบ แต้มนะฮะสมมุติครบ แปดสิบห้า แต้มนะจะได้เป็น skin เอ่อตัวใหม่ของที่มีชื่อว่า Charlotte นั่นเองนะครับงงๆไหมตอนนี้ผมกำลังงงๆนะโอเคนะครับสำหรับวันที่สี่เนี่ยจะแจกถึง เจ็ดสิบห้า แต้มเลยนะสำหรับดอกไม้นะครับโอ้เรียกได้ว่าแจกทันทีได้ทันควันเลยนั่นเองนะฮะดีมากเลยโอเคเพื่อเป็นการไม่รอช้าเราไปดูฮีโร่ตัวใหม่ที่มีชื่อว่า Charlotte กันเลยไปกันเลย let's go ไปนี่นะครับก็มีฮีโร่ที่มีชื่อว่า และนี่คือฮีโร่ที่มีชื่อว่า Charlotte นั่นเองนะครับนี่รูปแบบการเปิดตัวจะเป็นแบบนี้เลยนะครับแอบแอบคล้ายๆฟอร์เลยนะทุกคนแบบแนวการแบบดาบถือดงถือดาบอะไรเงี้ยน่าจะมาจาก เนื้อเรื่องเดียวกันหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะแต่ว่าทรงนี่คล้ายๆกันเลยทุกคนแต่ว่าอีกคนหนึ่งฟอร์เรนเนี่ยจะเหมือน เพศจะเหมือนอันเนี้ยส่วนอันเนี้ยเหมือนผู้ชายงงไหม <laughs> อันนี้เป็น passive ถ้าผม passive ตีธรรมดานะดูโบะโบะเข้าไปโบะเข้าไปแบบนี้เลยโบะเข้าไปโบะเข้าไปเยอะไปเยอะไปเยอะไปนะ skill หนึ่งจะเป็นการปล่อย tag ไปแบบนี้นะฮะ แล้วเหมือนเราจะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะสำหรับ skill หนึ่งพอแตะเสร็จแล้วจะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะสามารถงัดกับฟอร์เรนได้หรือเปล่านะเพราะว่าเหมือนจะเป็นตำแหน่ง offlane นะทุกคนนะ แทงว่าจึ๊กจึ๊กจึ๊กอย่างเลย มันจะเป็นตัวที่ตีธรรมดาแล้วจะแรงนะผมนี่ ตื้อ skill สองนี่ดูทำให้ตีเร็วขึ้นอะไรเงี้ยใช้ skill แล้วก็ตีตีตีใช้ skill ตีตีตีอะไรเงี้ยเล่นง่ายกว่าฟอเรนติโน่นะแต่ต้องสเกลพลังในเกมนะครับว่า เป็นยังไงถ้าถามว่า skill ปกติเนี่ยจะสามารถสู้ฟอเรนได้ไหมนะ ผมมองว่าฟอเรนถ้ามัน ulti มันงัดกันได้กับทุกตัวอยู่แล้วนะประเด็นคือเราจะสามารถออกจาก ulti ฟอเรนได้หรือเปล่านะอืม นี่พอกด ulti ulti เสร็จแล้วจะมีแบบว่า passive skill ทุกคนสามารถกดได้นะผม จึ๊บเนี่ยแล้วกดตีธรรมดามันจะเป็น passive หรือเปล่าวะ หรือเปล่าวะด้วย อ๋อ ประมาณนี้ทุกคนสำหรับ พวก skin ต่างๆ skill ต่างๆของ Charlotte นะฮะ เอาจริงถ้าคิดถ้าคิดว่าผมคิดว่าโหดไหมหรอผมคิดว่า มันก็เก่งนะแต่ไม่รู้ว่าสเกลพลังเป็นไงนะฮะผมว่าพลังมันจะแรงไหมอะไรเงี้ย นะครับ ถ้ามันแรงเนี่ยผมว่าได้ได้อยู่นะได้นะแต่ถ้ามันเบาเนี่ยผมว่า อาจจะต้องงัดกับพวก fighter อะไรเงี้ย fighter ที่มันหนาๆไว้ละลายแทงหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเลยต้องดูสเกล ในเกมนั่นเองนะฮะว่าแบบว่า มีอะไรยังไงบ้างนะผมมีการดูโลดูเลือดสถานะอะไรหรือเปล่านะต้องดูในเกมนะประมาณนี้ทุกคนสำหรับฮีโร่ใหม่ที่มีชื่อว่า Charlotte นะครับแล้วถามว่าเอามาสู้กับฟอร์เรนเนี่ยสู้ได้ไหมนะอันนี้ไม่รู้เลยทุกคน เอาจริงถ้าเราจะสู้กับฟอร์เรนได้ดีเนี่ยผมว่าการที่เรา step แรกเนี่ยเราต้อง พิวอ่ะนะต้องออกจาก ulti ฟอร์เรนให้ได้เพราะถ้าเราออกจาก ulti ฟอร์เรนไม่ได้ฟอร์เรนก็จะลำจนตายผมเอาจริง นะสวัสดีน้องคุณนินทโนผมครั้งนี้เติมคูปองเป็น นี่เป็นสีม่วงซึ่งจะเป็นสีเขียวโอดีเลย very good so great นะ สวัสดีคุณซินเอโน skin สวยมากผมชอบเอฟเฟกต์ของ ulti มากใช่ไหมล่ะสวัสดีคุณอ่า ชายากอกน้ำมันเหลือแค่นายใช่ปะมันวีโร่จะมีมีมันทำเรื่องมาแค่นี้ก็เลยมี skin แค่นี้นะเอฟเฟกต์อันนี้สวยดีนะสิ่งเจมาเต็มนะสวัสดีน้องฮิโรคุนะสวัสดีอาร์โทเรียด้วยนะครับโอเค เล็ดอ่ะ มาดูกันเลยว่าใครดู skin อ้อยจบนะแบนแบนเจอคนเล่นเป็นแล้วสู้ได้ใช่ไหมเพราะว่าพี่เล่นเก่งมากพี่เล่นอ้อยเก่งมากนะผมสวัสดีคุณคิดว่าคงให้สิบคะแนนนะดูแลสบายตานะ skin อ้อยผมว่าเฉยๆนะเมนอ้อยบอกว่าให้ร้อยเต็มเลยสวัสดีคุณเนสโนนะผมสวัสดีคุณคิดว่าคงด้วยครับโอเค สวัสดีคุณอัตเรียด้วยนะครับสวัสดีคุณฮาโอ๊ตฮะสวัสดีคุณซินเนโอด้วยนะครับโอเคถ้าใครดูจบนะคอมเมนต์มาหน่อยแล้วก็สามห้าสำหรับคลิปวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่มาดูคลิปจนจบด้วยนะครับไปเจอกันนะเจอกันนะผมบ๊ายบาย